บทที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า อาจารย์ของเจ้ามีวิธีการอยู่บ้างจริงๆถึงกับหาเทพชั้นสูงมาให้จันทราแดงกลืนกินทำให้มันหลับลึกยิ่งขึ้น หญิงสาวชุดแดงดวงตาแจ่มใสยิ้มอย่างไม่แสดงออกเธอรู้ทุกอย่างอย่างชัดเจน สวีชิงกระพริบตาไม่ตอบแต่หันไปมองวิหารเทพผ่านประตูที่เปิดอยู่เขาเห็นผู้คนด้านในที่นิ่งอยู่ราวกับรูปปั้น รสชาติของพวกเขาไม่เลวเลย หญิงสาวชุดแดงเลียริมฝีปาก เจ้าพักผ่อนก่อนการแสดงต้องครบชุดอีกสามวันเมื่อวันบูชายัญสิ้นสุดเราก็จะจากไป สวีชิงได้ยินดังนั้นก็เงียบไปนั่งขัดสมาธิมองไปยังตวนมู่ฉางที่เดินไกลออกไปบนพื้นดินด้วยความโดดเดี่ยว หญิงสาวชุดแดงโบกมือแสงสีแดงสายหนึ่งพุ่งออกจากวิหารเทพกลายเป็นป้ายหยกพุ่งตรงไปยังตวนมู่ฉาง บนพื้นดินตวนมู่ฉางที่กำลังกังวลในใจก็ตกตะลึงยกมือรับแล้วตรวจสอบอย่างละเอียดเขารู้สึกถึงการคุ้มครองของป้ายหยกและคำสั่งที่ยกเลิกเครื่องเซ่นบูชาเพิ่มเติมสีหน้าของเขาก็ตกใจและหันไปมองทางวิหารเทพ ที่นั่นไม่มีอะไรเลย ครู่หนึ่งตวนมู่ฉางก็หันสายตากลับเดินจากไปอย่างเงียบๆพึมพำในใจ ใช่เขาไหม ตกลงเขาคือใครกันแน่ หน้าวิหารเทพสวีชิงมองดูแผ่นหลังของตวนมู่ฉางที่หายลับไปในฟ้าดินอวยพรจากใจ ขอให้ปลอดภัย ความลับของหวังกู่ สามวันต่อมาเมื่อวันบูชายัญสิ้นสุดลงวิหารเทพจันทราแดงบนท้องฟ้าก็ปล่อยแสงสีแดงเจิดจ้าพุ่งไปยังระยะไกล รอบๆหัวใจอุกกาบาตขนาดเล็กและขนาดใหญ่หลายสิบลูกก็ติดตามไปด้วย เผ่าพันธุ์ที่ยังไม่จากไปในหุบเขาบนพื้นดินต่างสวมหน้ากากแบบเดียวกันคุกเข่าลงบนพื้นดินแสดงความเคารพและส่งวิหารเทพจากไป และการจากไปของวิหารเทพก็ทำให้พวกเขาแต่ละคนรู้สึกโล่งใจเล็กน้อยผ่านพ้นการบูชายัญครั้งนี้ไปได้อย่างน้อยในอีกห้าปีข้างหน้าพวกเขาก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่องเซ่นบูชาอีกแล้ว แต่ในขณะที่รู้สึกโล่งใจหัวใจของทุกเผ่าพันธุ์ก็มีความหนักอึ้งอยู่เช่นกัน เพราะตามการคำนวณเวลาวันที่จันทราแดงจะกลับมาถึงก็ได้เข้าสู่การนับถอยหลังแล้ว โดยทั่วไปแล้วระยะเวลาที่จันทราแดงจะกลับมายังดินแดนนี้ไม่แน่นอนแต่มีลักษณะอย่างหนึ่งที่สามารถใช้ในการตัดสินโดยประมาณได้ นั่นคือความถี่ที่วิหารเทพเก็บเกี่ยวเครื่องเซ่นบูชา เมื่อช่วงเวลาระหว่างการเก็บเกี่ยวเปลี่ยนเป็น สามถึงห้า ปีต่อครั้งนั่นหมายความว่าจันทราแดง อาจปรากฏตัวได้ทุกเมื่อ ดังนั้นเมื่อชีวิตกำลังจะสิ้นสุดลงความชั่วร้ายทุกรูปแบบก็จะเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วและในที่สุดก็จะนำไปสู่ความวุ่นวายโดยสิ้นเชิงเผ่าพันธุ์ทั้งหมดจะทำสงครามกัน เป็นเช่นนี้ทุกครั้งไม่มีข้อยกเว้น ดินแดนจี้เย่วใกล้จะเกิดภาพนรกแล้วบนหัวใจสีเลือดหญิงสาวชุดแดงยืนอยู่นอกวิหารเทพมองไปยังพื้นดินเบื้องล่างและพูดอย่างเย็นชา สวีชิงยืนอยู่ข้างเธอหันกลับไปมองหุบเขาที่อยู่ห่างไกล หลังจากนั้นนานก็หันสายตากลับมา จ้องมองพื้นดินใต้เท้า ในช่วงสามวันนี้เขาได้ตรวจสอบหัวใจที่วิหารเทพตั้งอยู่ หัวใจนี้แปลกมาก มันมีชีวิตชีวาและยังคงเต้นอยู่เสียง ตึกตึกนั้นมีความสามารถในการสั่นสะเทือนจิตวิญญาณ ด้านนอกของวิหารเทพจันทราแดงล้วนตั้งอยู่บนอวัยวะบางส่วน หญิงสาวชุดแดงกล่าวอย่างสงบ เมื่อสังเกตเห็นสายตาของสวีชิง ผู้อาวุโสรู้หรือไม่ว่านี่เป็นอวัยวะของใคร สวีชิงถาม หญิงสาวชุดแดงส่ายหน้า ฉันเคยตรวจสอบมาก่อนนี่ไม่ใช่ของพี่น้องของฉัน และอวัยวะเหล่านี้ก็มีร่องรอยของการถูกบูชายัญและหลอมรวม ฉันถูกผนึกไว้นานเกินไปไม่รู้เรื่องภายนอกมาก นักเพิ่งจะรู้ข้อมูลภายนอกบ้าง หลังจากกินคนในวิหารเทพเหล่านี้ แต่น่าเสียดายที่พวกเขาอยู่ในระดับที่ต่ำเกินไป จึงไม่รู้ว่านี่เป็นอวัยวะของใคร สวีชิงพยักหน้าขณะนี้เขาได้เปลี่ยนไปสวมชุดคลุมยาวสีแดงแล้ว นี่คือชุดคลุมของวิหารเทพจันทราแดง นอกเหนือจากสถานะศิษย์ของสำนักดอกไม้แห่งหยินหยางแล้ว เขายังได้รับคุณสมบัติของทาสเทพอีกด้วย รุ่นพี่ฉันเคยเห็นในตำราโบราณบางเล่มว่า บิดาของท่านเคยต่อสู้กับจันทราแดง และที่ทุ่งสำนึกผิดก็มีตำนานมากมาย แพร่หลาย สวีชิงคิดอยู่ ครู่หนึ่งก็ยังคงถามคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในใจออกมา เขาต้องการทราบที่มาที่แท้จริงของจันทราแดง หญิงสาวชุดแดงเงียบไปครู่หนึ่ง ต่อมาก็พูดอย่างเย็นชา จันทราแดงเคยตายไปครั้งหนึ่ง ถูกบิดาของฉัน สังหารความแค้นและความรักในระหว่างนั้นมีอยู่จริง เมื่อมันกลับมาอีกครั้ง มันก็กลายเป็นเทพไปแล้ว ในตอนนั้น ฉันได้ยินบิดาของฉันพูดประโยคหนึ่งว่า มันกลับมาจากแดนหวังกู่ ทันทีที่หญิงสาวชุดแดงพูดสองประโยคนี้ ท้องฟ้าก็มีเสียงฟ้าร้องดังขึ้นทันที ฟ้าผ่าผ่านขอบฟ้าดังสนั่นไปทั่วทิศทาง จิตใจของสวีชิงก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับจันทราแดง เขาจึงอดไม่ได้ที่จะเปิดปากถาม จันทราแดงไม่ได้เป็นเทพมาก่อน แล้วแดนหวังกู่คืออะไร หญิงสาวชุดแดงไม่ได้ตอบทันที แต่เงยหน้ามองท้องฟ้าดวงตาเผยแสงที่ผิดปกติ จากนั้นมองสวีชิงคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวออกมา เทพมีทั้งที่เกิดมาเป็นเทพโดยธรรมชาติ ที่ฝึกฝนจนกลายเป็นเทพที่มาจากนอกฟ้า และที่มาจากส่วนลึกของพื้นดิน ทันทีที่คำพูดนี้ออกมาฟ้าผ่าก็เกิดขึ้นอีกครั้งสั่นสะเทือนไปทั่วทิศทาง สวีชิงรู้สึกว่าท้องฟ้าไม่ปกติ และรอบๆก็เกิดหมอกขึ้นในขณะนี้ จากนั้นลมกระโชกแรงก็พัดขึ้นตามมาด้วยฝนตกหนัก และไกลออกไปก็มีหิมะตกด้วย การเปลี่ยนแปลงของฟ้าดินเหล่านี้เกิดขึ้นพร้อมกันทำให้สวีชิงนึกถึงกฎของสวรรค์ เจ้ายังกล้าที่จะฟังต่อไหม หญิงสาวชุดแดงมองสวีชิงอย่างมีความหมาย สวีชิงมองท้องฟ้าสัมผัสถึงมังกรทะเลในร่างกายที่แตกสลายและกำลังฟื้นตัวอย่างช้าๆนึกถึงฉากของต้นไม้สิบไส้ในอดีตจึงพยักหน้า กล้าที่จะฟังเช่นนี้เอาเถอะฉันจะดูว่าเจ้าจะฟังได้มากแค่ไหน หญิงสาวชุดแดงยิ้มเล็กน้อยและพูดต่อ ประวัติศาสตร์ที่มีอยู่ใต้พื้นดินของทวีปหวังกู่ถูกจักรพรรดิโบราณที่รวมหวังกู่ในแต่ละยุคคนบอออกไปทีละน้อยดังนั้นจึงมีคนรู้น้อยมากและที่นั่นในยุคโบราณถูกเรียกว่าห่วงเทียนมาตลอด มีข่าวลือว่าจริงๆแล้วเผ่าพันธุ์แรกเริ่มบนทวีปหวังกู่ล้วนมาจากที่นั่น จนกระทั่งจักรพรรดิโบราณซวนโยได้ตั้งชื่อให้มันว่าแดน ท้องฟ้ามีเสียงที่รุนแรงยิ่งขึ้นพื้นที่ว่างเปล่ารอบๆบิดเบี้ยวในทันทีแรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัวก็มาจากฟ้าดินไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าหรือภูเขาและแม่น้ำความตั้งใจก็เพิ่มขึ้นในขณะนี้ ภายใต้ความตั้งใจอันยิ่งใหญ่นี้สีหน้าของสวีชิงก็ซีดเผือดจิตใจของเขาสั่นคลอนการเปลี่ยนแปลงของฟ้าดินเช่นนี้เหมือนกำลังบอกสวีชิงว่าคำพูดเหล่านี้เป็นข้อห้ามของหวังกู่ กฎสวรรค์ทั้งหมดของทวีปหวังกู่ไม่อนุญาตให้เรื่องนี้แพร่งพรายออกไป น่าสนใจได้ยินคำพูดเหล่านี้แล้วกฎสวรรค์ก็ยังไม่ได้ลงโทษด้วยพลังแห่งความเงียบและการลืมเลือนเจ้าหนูกฎสวรรค์ค่อนข้างลำเอียงต่อเจ้า ดวงตาของหญิงสาวชุดแดงเผยแสงที่ผิดปกติมองสำรวจสวีชิงอย่างละเอียด สวีชิงพยายามทำให้ตัวเองดูสงบแต่ความตั้งใจที่มาจากรอบด้านก็ยังทำให้หัวใจของเขาเต้นแรง ถ้าอย่างนั้นฉันจะบอกความลับอีกอย่างแก่เจ้าเป้าหมายสุดท้ายของเหล่าทวยเทพทั้งหมดจริงๆแล้วหญิงสาวชุดแดงเผยความสนใจและพูดต่อ แต่เมื่อเสียงของเธอสะท้อนสวีชิงก็รู้ม่านตาหดตัวเพราะเขาไม่ได้ยินเสียงของเธอเลย เสียงรอบข้างทั้งหมดเป็นปกติมีเพียงคำพูดของหญิงสาวชุดแดงเท่านั้นที่เขาไม่ได้ยินแม้แต่น้อย หญิงสาวชุดแดงก็สังเกตเห็นฉากนี้จึงไม่ได้พูดต่อ จนกระทั่งผ่านไปครึ่งชั่วโมงสวีชิงก็ฟื้นตัวได้หัวใจของเขายังคงหวาดหวั่น ด้วยวิธีนี้เวลาผ่านไปวันและวันเล่าวิหารเทพจันทราแดงมุ่งหน้าไปทางเหนืออย่างรวดเร็ว ในช่วงเวลานี้สวีชิงก็พยายามสอบถามหลายครั้งแม้ว่าเมื่อถึงช่วงสำคัญเขาจะไม่ได้ยินแต่ภายใต้การทดสอบนี้เขาก็ยังคงรู้ความลับบางอย่างไม่มากก็น้อย รวมถึงระดับพลังยุทธที่อยู่เหนือยุ่นเสินด้วย เพลิงเทพสวีชิงพึมพำในใจเขารู้เพียงชื่อนี้เท่านั้นส่วนรายละเอียดเขาไม่ได้ยิน จนกระทั่งหนึ่งเดือนต่อมาเมื่อเดินทางต่อไปพื้นดินก็กลายเป็นสีขาวลมที่พัดมาก็เย็นเยือกมากขึ้นเรื่อยๆธารน้ำแข็งที่ไม่ละลายทางเหนือก็ปรากฏในสายตาของสวีชิง ผืนดินทั้งหมดทางเหนือถูกสร้างขึ้นจากธารน้ำแข็ง ที่นี่ไม่มีดิน มีเพียงชั้นน้ำแข็งหนาๆที่ท่วมทุกสิ่งไว้ในส่วนลึก ภูเขาที่ตั้งตระหง่านก็เป็นโครงสร้างน้ำแข็งทำให้ที่นี่เต็มไปด้วยความเสื่อมโทรมและแทบจะไม่มีชีวิตชีวาเลย เรามาถึงแล้วเจ้าหนูตามฉันมาเถอะ กลางอากาศเหนือธารน้ำแข็งทางเหนือ หญิงสาวชุดแดง เผยความทรงจำในดวงตา เสียงของเธอแหบแห้งเล็กน้อยก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว สวีชิงติดตามไปด้านหลัง ส่วนวิหารเทพจันทราแดงก็ไม่ได้หยุดอยู่ที่นี่มันเปลี่ยนทิศทางพุ่งไปยังระยะไกล สวีชิงหันกลับไปมอง มีของขวัญที่ฉันมอบให้เพื่อนเก่าของวิหารเทพจันทราแดงอยู่ข้างใน มันจะนำไปมอบให้ หญิงสาวชุดแดงพูดอย่างเย็นชาเดินอยู่บนธารน้ำแข็งขณะที่เดินไปข้างหน้า เธอก็รับรู้ไปพร้อมๆกันราวกับกำลังมองหาอะไรบางอย่าง สวีชิงไม่พูดอะไรติดตามไปอย่างเงียบๆ ทั้งสองเดินไปข้างหน้าหลายวันในสายลมที่หนาวเหน็บนี้ ในที่สุดสวีชิงก็เห็นนิกายหนึ่ง อาศัยอยู่บนธารน้ำแข็ง มีขนาดไม่เล็ก สามารถมองเห็นศิษย์จำนวนมากเข้าออก นั่นคือนิกายโย พวกเขาขึ้นอยู่กับวิหารเทพจันทราแดง เผ่าพันธุ์ของพวกเขาเคยทำความดีความชอบให้กับจันทราแดง ดังนั้นจึงอนุญาตให้พวกเขาส่งคนในเผ่าไปยังวิหารเทพเพื่อเป็นองครักษ์ได้รุ่นต่อรุ่น หญิงสาวชุดแดงเผยร่องรอยของการเยาะเย้ย ไม่พูดมากพาสวีชิงตรงไปยังนิกายนี้ การมาถึงของพวกเขานิกายนี้ไม่ได้รับรู้เลย การรับรู้ของพวกเขาถูกกระทบทั้งหมด ในสายตาของพวกเขา สวีชิงและหญิงสาวชุดแดงไม่มีตัวตน เดินอยู่ในนิกายโยแห่งนี้ในใจของสวีชิงก็มีความสงสัยเขาไม่เข้าใจว่าทำไมนิกายนี้ในปากของหญิงสาวชุดแดงถึงถูกเรียกว่าเป็นเผ่าพันธุ์ และตามที่เขามองศิษย์ของนิกายนี้มาจากเผ่าต่างๆไม่ได้ดูเหมือนเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน แต่หญิงสาวชุดแดงไม่ได้พูดอะไรมาก สวีชิงจึงไม่ถามอีกทั้งสองเดินลึกเข้าไปในนิกายนี้ ที่นั่นบนธารน้ำแข็งมีรอยแยกขนาดใหญ่ปรากฏอยู่ นอกรอยแยกนี้หญิงสาวชุดแดงหลับตาและรับรู้ครู่หนึ่ง อยู่ที่นี่ สีหน้าของเธอเศร้าเล็กน้อยก้าวเดินเข้าไปในรอยแยก สวีชิงก้มหน้ามองครุ่นคิดแล้วก็ก้าวเข้าไปเช่นกัน ลมหนาวพัดขึ้นมาจากรอยแยกด้านล่าง ไม่เพียงแต่ทำให้ร่างกายแข็งตัวเท่านั้น แต่ยังรวมถึงจิตวิญญาณด้วย และยิ่งลงไปด้านล่างความหนาวเย็นที่นี่ก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น จนกระทั่งทั้งสองจมลงไปไกล จนไม่รู้ว่านานแค่ไหน เมื่อผมและคิ้วของสวีชิงกลายเป็นสีขาว พวกเขาก็มาถึงด้านล่าง ที่นี่คือถ้ำน้ำแข็งขนาดใหญ่ราวกับเป็นโลกเล็กๆ ท้องฟ้าถูกแทนที่ด้วยชั้นน้ำแข็ง ผืนดินกว้างใหญ่ไพศาล บทที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบหก จากระยะไกลสวีชิงมองเห็นทะเลสาบใต้ดิน น้ำในทะเลสาบนี้มีความแปลกประหลาดอย่างเห็นได้ชัด ที่นี่น้ำไม่ได้แข็งตัว และมีไอน้ำลอยขึ้นมา เมื่อมองจากระยะไกลก็ดูพร่ามัวมาก ท่ามกลางความพร่ามัวนี้ สวีชิงยังเห็นศิษย์ของนิกายโยจำนวนมาก ศิษย์เหล่านั้นต่างก็ลงมาจากด้านบน ขนย้ายโลงศพ คริสตัลทีละใบวางไว้ที่ริมฝั่ง มองดูอย่างคร่าวๆจำนวนโลงศพมีหลายร้อยใบวางเรียงรายอยู่รอบทะเลสาบ หลังจากส่งโลงศพเหล่านี้มาแล้วศิษย์เหล่านั้นก็จากไปทันที ส่วนภายในโลงศพสวีชิงมองจากระยะไกลก็เห็นร่างที่นอนอยู่รางๆเมื่อดูจากเสื้อผ้าก็เป็นศิษย์ของนิกายนี้ด้วย ฉากนี้ทำให้สวีชิงประหลาดใจกำลังจะสังเกตให้ละเอียดยิ่งขึ้นทันใดนั้นน้ำในทะเลสาบก็ปั่นป่วนสายรุ้งมายาเจ็ดสีก็ลอยขึ้นมาจากด้านในเหมือนหนวดปลาหมึกเลื้อยไปยังโลงศพที่อยู่รอบๆหนวดสีรุ้งเจ็ดสีแต่ละเส้นก็พันรอบโลงศพหนึ่งใบดึงมันลงไปในทะเลสาบ เวลาไม่นานโลงศพทั้งหมดที่นี่ก็จมลงไปในน้ำในทะเลสาบค่อยๆหายไปและน้ำในทะเลสาบก็ค่อยๆสงบลง นิกายโยภายนอกดูเหมือนจะเป็นนิกายหนึ่งภายในมีเผ่าพันธุ์ต่างๆมากมายแต่ในความเป็นจริงมีเพียงผู้ที่กลายเป็นคนในเผ่าของพวกเขาเท่านั้นจึงจะสามารถเป็นองครักษ์ของวิหารเทพได้ ผู้ที่ไม่ได้เป็นคนในเผ่าล้วนเป็นอาหาร และผู้ที่ต้องการเป็นคนในเผ่าของพวกเขาต้องผ่านพิธีกรรมหนึ่งสิ่งที่เจ้าเห็นเมื่อครู่คือพิธีกรรมนั้นศิษย์เหล่านั้นจะถูกส่งไปยังสถานที่พิเศษและผู้ที่เดินออกมาอย่างมีชีวิตก็ถือว่าสำเร็จ เพราะคนที่เดินออกมาไม่ใช่พวกเขาอีกต่อไปแล้ว หญิงสาวชุดแดงพูดอย่างสงบ การยึดร่าง สวีชิงครุ่นคิด บรรพบุรุษของนิกายโยเคยอยู่ใต้การปกครองของบิดาของฉันเมื่อจันทราแดงมาถึงเขาก็เลือกที่จะทรยศและถูกบิดาของฉันสังหารโลกขนาดใหญ่ที่เขาสร้างขึ้นก็พังทลายแตกออกเป็นเสี่ยงๆส่วนใหญ่ถูกทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในนั้นตายลง มีส่วนหนึ่งตกลงมาที่นี่ จันทราแดงเห็นว่าเขามีความดีความชอบจึงมอบพรให้วิญญาณที่เหลือของผู้ที่ตายในเศษเสี้ยวโลกนี้สามารถรักษาวิญญาณที่เหลือไว้ได้ดังนั้นจึงมีการปรากฏตัวของนิกายโย สวีชิงได้ยินดังนั้นก็หันกลับไปมองทะเลสาบอีกครั้งเขารู้ดีว่าการที่ถูกผู้ครอบครองลงมือสังหารด้วยตัวเองและโลกขนาดใหญ่ของเขาก็พังทลายลงแสดงว่าบรรพบุรุษของนิกายโยคนนั้นมีการฝึกฝนระดับยุ่นเสิน ไปกันเถอะสถานที่ที่เราจะไปไม่ใช่ที่นี่ หญิงสาวชุดแดงมองทะเลสาบดวงตาเผยความรู้สึกบางอย่างหันหลังเดินไปยังส่วนลึกของถ้ำน้ำแข็ง สวีชิงสังเกตเห็นความหมายที่แฝงอยู่ในคำพูดของอีกฝ่ายจึงไม่ได้ถามอะไรมากตามหลังไปยิ่งเดินก็ยิ่งไกลออกไป อย่างไรก็ตามเนื่องจากหนวดสีรุ้งเจ็ดสีของทะเลสาบดึงโลงศพลงไปอย่างรวดเร็วและจำนวนโลงศพก็มีมากอีกทั้งการมองเห็นและการรับรู้ก็ถูกแยกออกจากกันในระดับหนึ่งดังนั้นสวีชิงจึงไม่ทันสังเกตเห็นว่าภายในโลงศพหนึ่งใบมีร่างที่คุ้นเคยกำลังนอนอยู่ ในขณะนี้ใต้ทะเลสาบศพที่นอนอยู่ในโลงศพนับร้อยก็ขยับเล็กน้อย ดวงตาเปิดและปิดอย่างรวดเร็ว กวาดสายตามองไปรอบๆ เมื่อสังเกตเห็นว่าภายนอกเป็นน้ำในทะเลสาบ สีหน้าของคนผู้นี้ก็เผยความภาคภูมิใจ และรีบมองหนวดสีรุ้งเจ็ดสีที่ดึงโลงศพไปอีกครั้ง สีหน้าภาคภูมิใจก็ยิ่งเข้มข้นขึ้น นิกายโยเล็กๆเช่นนี้การที่ฉันจะเข้ามาก็เหมือนการหยิบของในกระเป๋า ง่ายดายมาก ต่อไปเมื่อเข้าไปในโลกขนาดเล็กของเผ่านี้ ฉันก็จะสามารถเริ่มแผนได้แล้ว ไม่รู้ว่าอาชิงตัวน้อยเป็นอย่างไรบ้าง คงไม่มีความสุขและตื่นเต้นเท่าฉัน เขาคงรอฉันอยู่ที่ภูเขาเทียนหนิวอย่างทรมาน ศพนี้คือศิษย์พี่ใหญ่นั่นเอง อาชิงตัวน้อยไม่ใช่ว่าศิษย์พี่ใหญ่มาสายนะ ไม่มีทางเพื่อเรื่องใหญ่ของเรา เจ้าก็รอฉันอีกหน่อยแล้วกัน ใครใช้ให้เจ้าไม่ตามฉันมาล่ะ ศิษย์พี่ใหญ่กำลังภาคภูมิใจในใจ โลงศพก็สั่นสะเทือน เขาจึงรีบปิดตาและแสร้งทำเป็นตายต่อไป ในเวลาเดียวกันใต้ธารน้ำแข็งที่ห่างไกลจากทะเลสาบ ความเร็วของหญิงสาวชุดแดงก็เร็วขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจุดหนึ่ง เธอก็โบกมือดึงสวีชิงไปข้างหน้า ความเร็วของเธอช่างน่าทึ่งหลังจากเจ็ดหรือแปดชั่วโมงเธอก็พาสวีชิงมาถึงส่วนที่ลึกที่สุดของธารน้ำแข็งแห่งนี้ ความหนาวเย็นที่นี่เข้มข้นถึงขีดสุด และยังปล่อยพลังการจำกัดของจันทราแดงออกมาเป็นช่วงๆ เมื่อสัมผัสถึงคลื่นพลังของการจำกัดนี้ ดวงตาของสวีชิงก็หรี่ลง เขารู้ว่าถึงจุดหมายแล้ว ความจริงก็เป็นเช่นนั้นในไม่ช้าหญิงสาวชุดแดงก็หยุดนิ่ง ยืนอยู่บนชั้นน้ำแข็งก้มหน้ามองด้านล่างสีหน้า เผยความเศร้า ความเศร้าโศกนี้เข้มข้นมาก ส่งผลกระทบต่อบริเวณโดยรอบ ทำให้ที่นี่ราวกับมีเสียงร้องไห้ก้องกังวาน สวีชิงสีหน้าเคร่งขรึม นึกถึงจุดประสงค์ที่อีกฝ่ายพูดถึงทางตะวันออก ดังนั้นจึงมองไปยังชั้นน้ำแข็งใต้เท้า ตามสายตาของหญิงสาวชุดแดง เมื่อมองครั้งแรกหัวใจของเขาก็รู้สึกตึงเครียด ที่นี่มืดสลัวภายในธารน้ำแข็งก็เช่นกันดังนั้นสิ่งที่สวีชิงมองเห็นจึงเป็นความมืดมิด แต่เขารู้สึกได้รางๆว่าใต้พื้นดินนี้มีบางสิ่งที่ใหญ่โตมหึมาอยู่ เจ้าอยากดูไหม ครู่หนึ่งต่อมาหญิงสาวชุดแดงพูดด้วยเสียงเบาๆ แม้จะเป็นคำถาม แต่เธอก็ไม่ได้รอให้สวีชิงตอบตอนที่พูดมือขวาของเธอก็ยกขึ้นโบกเบาๆ ทันใดนั้นในธารน้ำแข็งรอบๆก็ปรากฏแสงหิ่งห้อยนับไม่ถ้วน แสงหิ่งห้อยดวงเดียวอ่อนแอแต่เมื่อมีจำนวนมากก็ส่องสว่างบริเวณรอบๆอย่างเจิดจ้า ด้วยการแพร่กระจายของแสงสวีชิงก็เห็นภาพใต้ธารน้ำแข็งหัวใจของเขาก็สั่นสะเทือน ใต้ธารน้ำแข็งมีศพหนึ่งศพนอนอยู่ ศพนี้มีขนาดใหญ่ถึงหมื่นจั้งถูกแช่แข็งอยู่ในชั้นน้ำแข็งสวมชุดเกราะสีน้ำตาล แม้ว่าจะตายไปนานแล้ว แต่ความชั่วร้ายบนร่างกายของเขาก็ยังคงพุ่งเข้าสู่สมองของสวีชิงในขณะที่เขามองเห็น กลายเป็นเสียงคำรามที่โกรธเกรี้ยว ร่างกายของสวีชิงสั่นสะท้าน ถอยหลังไป สองสามเก้า ระงับความสั่นสะเทือนในใจและจ้องมองอย่างละเอียด ศพนี้เป็นชายหนุ่มใบหน้าแข็งแกร่งและหล่อเหลาโดยเฉพาะคิ้วที่เหมือนดาบเต็มไปด้วยความกล้าหาญ แต่มีตะปูสีดำขนาดใหญ่แทงทะลุศีรษะของเขาที่หว่างคิ้ว เลือดแข็งตัวอยู่บนแก้ม ทำให้สีหน้าของเขาดูน่าเกรงขาม และร่างกายของเขาก็น่าตกใจยิ่งกว่านั้น แห้งเหี่ยวไปเกือบครึ่ง สามารถมองเห็นเลือดที่ยังไม่แห้งเหี่ยว กำลังปล่อยกลิ่นอายของเลือดออกมา กลิ่นอายของเลือดที่แฝงความตายเหล่านี้กำลังแพร่กระจายไปใต้ธารน้ำแข็ง รวมตัวกันไปยังระยะไกลไม่รู้ว่ามุ่งหน้าไปที่ไหน ฉากนี้ทำให้สวีชิงคาดเดาไปต่างๆนานาในใจมองไปยังหญิงสาวชุดแดงที่มีสีหน้าเศร้าโศกอยู่ข้างๆ นี่คือน้องชายคนที่สามของฉัน ตอนเด็กๆเขาชอบตามฉันไปทุกที่ฉันเป็นบุตรชายคนโต ต้องช่วยบิดาจัดการกิจการของราชสำนัก งานยุ่งมาก แต่ไม่ว่าฉันจะไปที่ไหน เขาก็จะตามหลังไปที่นั่นบางครั้ง ฉันรำคาญก็ทิ้งเขาไว้ข้างๆเขาก็จะร้องไห้เรียกพี่ชาย เขามีนิสัยที่หุนหันพลันแล่นไม่เข้ากับน้องชายคนที่เก้าของฉัน ทั้งสองทะเลาะกันบ่อย และทุกครั้งฉันก็จะลำเอียงเข้าข้างน้องเก้า หญิงสาวชุดแดงพูดด้วยเสียงเบาๆ สวีชิงเงียบไป เขาสัมผัสได้ถึงความเศร้าที่เข้มข้นขึ้นรอบๆ ตะปูที่หว่างคิ้วของเขาคืออาวุธของบิดาของฉัน ถูกน้องชายคนที่สี่ของฉัน เอาไป ตอกเข้าที่หว่างคิ้วของเขา เจ้ารู้ไหมว่าน้องชายคนที่สี่ของฉันตั้งใจจะทำร้ายฉัน แต่น้องชายคนที่สามช่วยฉันรับเคราะห์แทน หญิงสาวชุดแดงพูดถึงตรงนี้ใบหน้าก็เผยรอยยิ้มเสียงของเธอก้องกังวาน เจ้าหนูฉันยังไม่ได้แนะนำตัวตนของน้องชายคนที่สี่ของฉันให้เจ้ารู้เลย ตอนที่จันทราแดงมาถึงเขาใช้เรื่องนี้เป็นข้อเสนอ และตอนนี้เขาก็โด่งดังมาก กลายเป็นบุตรเทพแห่งดินแดนจี้เย่ว สวีชิงได้ยินประโยคนี้ หัวใจก็สั่นสะเทือนในทันใด เขารู้ว่าในวิหารเทพจันทราแดงแห่งดินแดนจี้เย่วมีบุตรเทพ และเดาว่าอีกฝ่ายจะต้องไม่ธรรมดา แต่ไม่คิดว่าที่มาของบุตรเทพคนนี้จะเป็นเช่นนี้ อดีตบุตรชายคนที่สี่ของราชาคนก่อน กลายเป็นบุตรเทพจันทราแดงในตอนนี้ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผู้ที่ให้อาหารพวกเราก็คือเขา หญิงสาวชุดแดงหัวเราะ เขากลัวว่าพี่น้องของเราจะตายเร็วเกินไป จึงนำผู้คนมาให้พวกเรากินเมื่อก่อน บางครั้ง เขาก็จะตัดเนื้อของเรามาแลกเปลี่ยนให้กินด้วยความเอาใจใส่ ต่อมาเขาก็ไม่ค่อยปรากฏตัวด้วยตัวเองแล้ว ดังนั้นเจ้าดูสิเขาดีต่อพี่น้องของเราแค่ไหน หญิงสาวชุดแดงกัดฟันดวงตาเผยเจตนาฆ่าที่รุนแรง เจ้ารู้ไหมว่าพลังเลือดของน้องชายคนที่สามของฉันไปอยู่ที่ไหน เจ้าจะรู้ในไม่ช้า